อ้าวปัดบ้านไล่แล้วบ้าน บ้านดงหมอกไฟเนาะ
เอาคุณดอกไฟเด้อนี่เด้อ
เออ
หลานหัวไฟฟ้าเอาไปเบิ่งแม่ผู้หา เขาผู้หายังไปเบิ่งแม่
เป็นบ้านดงหมอกไฟเมืองชัยภูทองแขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง กำลังเริ่มนะมื้อนี้มื้อโฮมได้มื้อนี้มา มามวนน้ำกันพี่น้อง ขายยังอันนั้นแถว
เออข้าบ้างขลามได้ล่ะเด้
ฮะ
อ มีบางขาวบางดำเด้อ
หานี่ขายให้เอเชียว
เออ
ขายให้เอกรุงเทพ
ขายไปขายลูกหล่ะ
มาจากกรุงเทพอันนี้
ว้ายมันคือคือดอกแท้อันนี้คนนี่
อ้าวหมอยดกลูกหลานก็ได้เงินหลาย
ขายหลายบันไดอันนี้นะ
หาพันสิบพัน
พันหนึ่งสองพัน
พันหนึ่งสองพันก็ได้เด้อ
แค่นี้มา
เอาซิมละบ่ล่ะ ซิมเบิ่งละบ่
ซีมก็คักแล้วของใหญ่
เอาล่ะซิมเบิ่งดูของเมืองนอกได้อันนี้ลูกหล่ะ
เอาไปดีว่า
มันยังน้อยลูกหล่ะบ่เอากระดาษเจ้า
สนุกสนานพี่น้อง คือซื้อใหญ่แท้เฮ้ย
ชื่อเลยบ่ค่อยนะพี่นางก็ได้ชื่อแล้วชื่อแล้วร้อยบาทบ่แล้วคนละอย่าง
ลูกหล่ะซิมเบิ่งดูล่ะของเมืองนอกได้อันนี้ ของเมืองนอกได้ลูกหล่ะอันนี้นั่น
เจ้เพิ่นเมาผู้เดียวเลยเจ้มันนี่
มาเด้อ ได้กูได้กินมาได้บาทหนึ่ง
เป็นงานบ้านไหน
เอองานบ้านดงบักไฟเด้อ
อันนี้หันเด้อ
อันนี้บ้างขาวบ้างขาวบ้างเหล่เด้อเด้อ
เออเนาะ
เอออันนี้นะของออกจากบ้านจากเมืองของยอดตัวนี้แล้วนี่นะ
เออ
เห็นเห็นให้ก็ออกยอดอันนี้
มันมีคอบ่มีเข็นได้อันนี้หันเบิ่งดีกว่า
หาบมานี่ก็บ่ได้แม่นหาบหยัง
โอ้ยหาเงินหาคำได้หา
เออเนาะหาบของดีเนาะ
ทองไหลมาได้ล่ะ
เงินไหลน้องทองไหลมาเงินเต็มกำห้ำเต็มกอบมันนี่นะ
น้ำย่อยเลย อุ้ยของหนูค่อยยัง
สิไปน้ำนะมื้อนี้
โอ้ย
สิไปน้ำอ้อมบ้าน
กันเมื่อยกระดมยาดมเด้อไอ้เด้อ
โอ้ยพอดี ไม่ได้ได้เหม็นหรือหอม
ดมยาไปน้ำคันเมื่อยก็ได้เออลูกบัดนี้
เมาแดด
อีนางอันนี้กันเมื่อยก็เอาไปน้ำตัวนี้ก็ได้ มันจะบ่เมื่อย
ของแท้เพิ่นงานบุญมิตรเสียเพิ่นมาเลี้ยงได้นี่นะ อันนี้ก็หัวหน้าเพิ่นได้นี่ มีแต่เจ้าแต่นายได้นี่นะ อ่า อ่านี่เจนี่ เจใหญ่เพิ่น บ้านดงบ้านดงไฟได้นี่ ไปอยู่เซโนไปแล้ว
ทักออกรถใหม่วันนี้วันนี้
เห็นบ่ มื้อนี้เจเพิ่นเลี้ยงเต็มที่เลยมื้อนี้อ่า เจเพิ่นจัดเต็มเลยมื้อนี้ โอ้ มีแต่พี่แต่น้องครับกับบุญบ้านดงหมอกไฟของเฮาพอดีครับพี่น้อง ก็จัดไปเลย มีแต่โชคสมาน
เจ้าเจ้าเบรกของเจ้าในไทยคอยนะ
เอ็นแล้วเนาะ บักมืดเอ็นแล้วหัน
เห็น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 ไปเลย
แม่ไอ้อ้วนโทรมาแล้วไอเอเฮาแล้วแหละ ได้เฮามาแควกูมาแควกู
ขายมาได้ซื่อๆคำไม่ได้ใส่ให้มันเหลืองเออแต่ก็น้องผู้เดียว จึงอยากเกี่ยวเนื้ออุ่นเป็นเมียเสียค่าดองแพงๆหนุ่มนาบ่เคยยานตาหวานเอ่ยอายเป็นคนเฮ็ดเก่งหนุ่มนาสวนเฮ็ดเก่งแท้แท้ แท้แท้พุดคนเป็นต่อเก่งกะดองเรื่องความหักความแพงเก่งหัดเอาใจเมียทุกคืนแรงเศร้ายามกินข้าวสิพากินต้มไก่มักตัวใดสิต้มให้นางน้องเพิ่นกินกินอิ่มแล้วเฮาจึงคอยลงกันกินอิ่มแล้วเฮาจึงคอยลงกันหยอกกันในเที่ยงนาคงม่วนใจดีน้องคงม่วนใจดีน้อง
โอ้ย ยายแต่งตื่นยินบ่ยายแต่งตื่นยกโหลดว่ามียังเข่า
เออลูกไปกับใครแน่
เอาแหละ ชื่อ เอาเอาให้ลุงเลย กินเนี่ยเต็ม เนี่ยบอกไปแล้วบ้าน ลงมาแล้ว นี่ล่อลง ว่าเสียกูลง
มันบ่มีเห็นตัว
โอ้ยจะไปบอกด้วยนั่นหมอหานี่
มันขึ้นแล้วมันหายากเด้
เอ๊ะ
หาบ่ยากดอกหลายแท้ๆ
ไล่เด็
เออ
ใครขึ้น
หลายแท้ๆ
มันยังหาร้อยบ่เฮ้ยนี่
กัก
ปีสองพันสิบเจ็ด ต้องไล่นะ กูเข้าโรงเรียนเรียนอยู่แล้วกูให้หุ่นแต่ว่า
ฮะ อ่า จังแม่นเพิ่นคักเนาะพี่น้อง
บ่จอม ไปพี่มานั่งน้ำไม้คอยพี่
มันบ่มีคนเสียบ
เถียงกันแล้วกัน ม่วนผู้เดียวม่วนผู้เดียว